และตอนนี้นะคะหมิวยืนอยู่ที่โครงการ Richie Richland จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เน้นคุณภาพแล้วการออกแบบบ้านเนี่ยเขาเน้นสไตล์ออกแบบ contemporary นะคะ ซึ่งเขาเคลมว่าเหนือกว่าคำว่าบ้านโครงการในเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าภายในโครงการนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยหลายขนาดด้วยกันเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ถึง สี่ร้อยสิบ ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆนะคะ และตอนนี้นะคะมิวก็กำลังยืนอยู่หน้าบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในโครงการของเราค่ะ และเป็นบ้านที่เราดูแลในเรื่องของการขายอยู่นะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของโครงการนี้นะคะ คือเรื่องของวิวและสภาพแวดล้อมรวมถึง location ของโครงการด้วยค่ะสำคัญที่สุดคือโครงการนี้ตั้งอยู่บนทำเลทองเลยนะคะ เพราะว่าโครงการอยู่ติดกับถนนวงแหวนรอบสาม หรือว่าวงแหวนรอบนอกนะคะ ซึ่งเดินทางสะดวกมากๆ และรวมถึงใกล้กาดรวมโชคนะคะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าและมหาลัยแม่โจ้ด้วยค่ะ และภายในโครงการนี้นะคะ มีคลับเฮาส์ที่มากพร้อมไปด้วยฟิตเนสสระว่ายน้ำที่พร้อมรองรับครอบครัว Richie Richland นี้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญครบเครื่องขนาดนี้นะคะ ต้องบอกว่าจุดนี้พิเศษมากๆจริงๆ เพราะค่าส่วนกลางที่นี่ถูกมากๆจริงๆค่ะ ตกเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อตารางวา ซึ่งถือว่าถูกมากๆ และเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะคะ ว่าภายในตัวบ้านนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งของหลังนี้นะคะ ก็คือประตูรั้วเนี่ยจะใช้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของบ้านค่ะมีเขามีเตรียมไว้ให้ถึงสองอันกันเลยนะคะ ไปค่ะ ต้องบอกว่าพื้นที่ดินของบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางวา ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวหมิวขออนุญาตพาชมก่อนนิดนึงเนาะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณหน้าบ้านซึ่งใหญ่มากๆ เจ้าของโครงการเองเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำให้บ้านทุกบ้านทุกบ้านเนี่ยมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่ามีลูกค้าบางท่านที่เคยมาดูแล้วเนี่ยมีการแพลนว่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำซึ่งต้องบอกเลยว่าพื้นที่ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยสามารถทำสระที่เป็นไซส์มาตรฐานขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนนี้นะคะ พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ ของโรงรถค่ะ ซึ่งถือว่ามีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆนะคะ สามารถจอดรถได้มากถึง สี่ คันเลยนะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆในโครงการที่จะมีไซส์ขนาดนี้นะคะ และเดี๋ยวหมิวพาเดินรอบบ้านก่อนนะคะ ลำดับถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วนของ บริเวณหลังบ้านค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะหมิวยืนอยู่จุดไฮไลท์จุดที่หนึ่งของบ้านค่ะนั่นก็คือหลังบ้านนะคะเดี๋ยวหมิวขออนุญาตให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะว่าพื้นที่หลังบ้านเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากๆไม่แพ้กับทางด้านหน้าเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นของหลังนี้เลยนะคะหลังนี้โดยเฉพาะเลยนะคะคือวิวค่ะต้องบอกว่าบ้านที่ไม่มีเป็นการบล็อกข้างหลังบ้านและมีวิวสีเขียวธรรมชาติแบบนี้ที่สำคัญต้องบอกว่าวิวเนี่ยถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยจะเป็นวิวดอยสุเทพนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ และที่สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูตรงนี้นิดนึงนะคะตรงนี้เนี่ยที่เห็นว่าเป็นประตูเนี่ย ทางเจ้าของบ้านเองเนี่ยเขาสั่งให้โครงการทำนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถออกไปใช้พื้นที่ด้านนอกของโครงการได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะพื้นที่ด้านนอกเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่งอกนะคะซึ่งสามารถออกไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าด้านในบ้านจะเป็นแบบไหนค่ะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สี่ร้อยสิบ ตารางเมตรอย่างที่หมิวบอกนะคะว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะว่าเป็นอย่างไรค่ะ เข้ามาภายในโครงการสิ่งแรกที่จะเจอนะคะก็คือเป็นบ้านโถงสูงค่ะ ซึ่งมีไม่กี่หลังในโครงการแล้วก็น้อยมากๆในจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่จะมีการออกแบบบ้านสไตล์นี้ค่ะภายในบ้านเนี่ยในส่วนของชั้นที่หนึ่งนะคะจะประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวและยังมีห้องเก็บของและรวมถึงห้องแม่บ้านและห้องน้ำแม่บ้านแยกออกไปอีกนะคะเดี๋ยวหมิวพาดูกันเนาะว่าห้องที่หนึ่งเป็นยังไงค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะภายในตัวบ้านเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่หนึ่งซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะสามารถออกแบบเป็นห้องนอนก็ได้หรือทำเป็น living room ห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆเพราะว่าห้องนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือหนึ่งอยู่หน้าบ้านและที่สำคัญคือ เป็นกระจกทั้งทุกด้านนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะตรงนี้ค่ะ ซึ่งถือว่ารีแลกซ์มากๆและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นค่ะอยากให้ทุกคนดูว่าเจ้าของเนี่ยได้มีการตกแต่งทำ built-in ไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูด้านฝั่งนี้พร้อมกับติดแอร์เรียบร้อยแล้วในส่วนของห้องนี้นะคะ ถัดมานะคะในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของโถงของบ้านนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางไว้ทำกิจกรรมของครอบครัวนะคะซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยเป็นห้องที่เชื่อมของทั้งสามห้องไว้ด้วยกันคือห้องนอนห้องน้ำและห้องครัวค่ะแล้วต่อมาเดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้องนอนที่สองกันนะคะว่าเป็นแบบไหนซึ่งต้องบอกเลยว่าห้องนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านเหมือนกันเพราะว่ามีจุดเด่นของเขาเลยคือมีไซส์ขนาดใหญ่มากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ย มีเจ้าของเนี่ยทำประตูเพื่อให้ออกไปเชื่อมกับ ภายนอกเดี๋ยวมิวขอให้ดูตรงนี้นึงนะคะสิ่งที่เจ้าของทำไว้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตว่าม่านที่เจ้าของติดเนี่ยเจ้าของทำเป็นม่านสองชั้นทั้งหลังนะคะที่สำคัญ มุงลวดที่เจ้าของใช้เนี่ยจะใช้เป็นเวอร์ชันนี้ค่ะซึ่งจะทำให้รู้สึกว่าสบายแล้วก็ไม่ขัดใจนะคะอ่ะออกมาตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับส่วนของด้านหลังนะคะและที่สำคัญนะคะห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะออกมานั่งรับลมจิบชาจิบกาแฟยามเช้าๆหรือถ้าบ้านไหนนะคะมีผู้สูงอายุต้องบอกเลยว่าห้องนี้คือตอบโจทย์มากๆจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะหมิวยืนอยู่ตรงหน้าห้องครัวนะคะหมิวจะพาไปดูว่าห้องครัวที่ built-in มาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเป็นยังไงค่ะ ภายในนะคะนี่จะเป็นภายในห้องห้องครัวนะคะซึ่งมีการ built-in ไว้เรียบร้อยนะคะทางด้านปีกซ้ายทางด้านทางด้านซ้ายและทางด้านขวามือหมิวนะคะดูเลยนะคะว่าเจ้าของเนี่ยตั้งใจที่จะตกแต่ง built-in แล้วก็เน้นการที่จะสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ให้ครบแล้วนะคะทั้งเตานะคะและที่สำคัญความละเอียดอยู่ตรงนี้ค่ะแม้แต่ถังแก๊สนะคะเขาก็เอามาซ่อนไว้ใต้นี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนของเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายออกไปซึ่งจะทำให้ครัวของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นอับหรือว่าไม่มีความอับนะคะซึ่งเหมาะมากๆในการที่จะทำอาหารหนักได้นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่จะมีกลิ่นเข้าไปในตัวบ้านเลยนะคะลำดับต่อมาหนูอยากให้ทุกคนนะคะสังเกตดูตรงนี้ค่ะประตูตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถือว่าออกแบบมาดีมากๆนะคะเนื่องจากว่าพอเปิดออกมาแล้วค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เชื่อมกับทางด้านหลังบ้านนะคะเดี๋ยวหมิวแนะนำให้ดูนิดนึงเนาะว่าตรงนี้เนี่ยออกมาเป็นอะไรนะคะส่วนนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำของคุณแม่บ้านถัดมาค่ะจะเป็นห้องเก็บของ และห้องนอนของคุณแม่บ้านซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับคนที่อยู่บ้านหลังนี้มากๆแม้แต่ห้องแม่บ้านเนี่ยก็มีการติดแอร์ด้วยค่ะ พื้นที่ส่วนนี้นะคะเจ้าของเนี่ยก็คือออกแบบไว้เพื่อทำเป็นพื้นที่ที่ ซักล้างได้โดยเฉพาะนะคะตรงนี้เราสามารถติดตั้งเป็นเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าข้อดีของการที่ตัวบ้านนี้เนี่ยออกแบบมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณแม่ถ้าเกิดเรามีคุณแม่บ้านนะคะเราจะทำให้คุณแม่บ้านเนี่ยสามารถทำงานของเขาได้สะดวกมากๆและที่สำคัญจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนตัวของเราซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีความส่วนตัวมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ มิวขอพูดในเรื่องของการวางระบบนิดนึงนะคะ ในส่วนของระบบปลวกเนี่ยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีการวางโครงสร้างระบบท่อฉีดปลวกนะคะ ไว้ใต้อาคารเลยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ ในส่วนของหลังคาเนี่ยมีการใช้ฉนวนกันความร้อนด้วยค่ะ บันไดที่เรากำลังเห็นอยู่นะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะและบ้านหลังนี้นะคะ ใช้เป็นไม้จริงนะคะ อันนี้หมิวย้ำนะคะว่าใช้เป็นไม้จริงเท่าที่เราเห็นเลยนะคะ ถ้าเรานะคะยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนกลางของพื้นที่บ้านเลยนะคะ โดยจุดสำคัญของโครงบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเนี่ยมีการตกแต่ง built-in เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โดยเน้นการใช้งานได้จริง แล้วก็การใช้งานได้คุ้มพื้นที่นะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยเขามีการออกแบบให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถเป็นพื้นที่ที่นั่งทำงานได้นะคะ ซึ่งคนในครอบครัวทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้งานตรงนี้ได้ หรือแม้แต่ตัวนี้ค่ะตัวเสาเองนะคะ เจ้าของก็มีความตั้งใจมากๆออกแบบให้สถาปนิกนะคะ ออกแบบแล้วก็ทำมา เพื่อที่จะสามารถใช้ประโยชน์กับตัวเสานี้ได้จริงๆค่ะ และถ้าเกิดทุกคนเห็นนะคะว่าสังเกตดูจากบ้านหลังนี้เนี่ยภายในบ้านหลังจากนี้นะคะหมูจะชี้ให้ดูเป็นจุดๆ จะเห็นมีภาพวาดต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญหรือว่าจุดไฮไลท์ความแตกต่างของบ้านหลังนี้เลยคือ รูปทุกรูปที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะคะ เป็นรูปที่เจ้าของสั่งวาดโดยเฉพาะนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกและไม่สามารถหาที่อื่นได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ จะประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวหมิวจะพามาดูในส่วนของห้องแรกนะคะ ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้ห้องที่อยู่ทางด้านหน้าบ้าน แล้วก็ด้านอยู่ด้านบนของตัวบ้านเนี่ยเป็นห้องพักนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้จากวอลเปเปอร์ผ้าม่านและรวมถึงภาพวาดอันนี้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะหมิวยืนอยู่หน้าห้องที่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์หรือไฮไลท์ของตัวบ้านนี้จริงๆนะคะเรียกห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะเรียกได้ว่าหมิวดูบ้านมาหลายที่เนี่ยแทบจะมีหลังนี้หลังเดียวค่ะที่มีการออกแบบแล้วก็มีพื้นที่ที่ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างที่หมิวบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง Master Bed ซึ่งมีไซส์ที่มีขนาดใหญ่มากๆ ใหญ่อย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ซึ่งถามว่าห้องนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆที่ชัดเจนนะคะ โซนนี้เนี่ยโซนที่หมิวนั่งอยู่นะคะ จะเป็นโซนของเตียงนอนหรือว่าพื้นที่นอนนะคะลำดับถัดมาค่ะส่วนนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยตั้งใจที่จะทำเป็นพื้นที่ส่วนของการทำงานนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยสามารถนั่งทำงานได้หรือถ้าเกิดบางครอบครัวนะคะอาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการตั้งทีวีก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็จะยังเหลือพื้นที่ส่วนนี้อยู่ที่สามารถใช้เป็นออฟฟิศหรือว่านั่งทำงานได้นะคะ แต่ก็จะมีลูกค้าบางท่านที่เคยมาดูบ้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาก็มีการ plan ว่าอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับเจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งอย่างที่เราเห็นเลยค่ะว่ามีการตกแต่ง built-in ครบและพร้อมใช้งานนะคะ และเดี๋ยวหมิวอยากจะชี้อีกหนึ่งจุดที่สำคัญอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือทั้งหลังนี้นะคะ ติด wallpaper ทั้งหลังเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าการติด wallpaper เนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น และมันมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะลำดับถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของตัวบ้านนะคะ ซึ่งก็คือ เป็นระเบียงที่สามารถเดินออกไปทางด้านหน้าได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญของตรงนี้เนี่ย อย่างที่เราเห็นเลยค่ะว่าวิวธรรมชาติมากๆนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่ามีไม่กี่หลังในโครงการนะคะ ที่มีวิวธรรมชาติแบบนี้ที่สำคัญค่ะ เจ้าของเนี่ยมีการปลูกต้นเขาเรียกว่ากล้วยพลับนะคะ ซึ่งต้นเจ้าต้นนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าด้านหลังบ้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งต้นนี้นะคะเขาให้ร่มเงาได้ดีมากๆเลย ถ้าเกิดเดี๋ยวช่วงไหนที่มีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูช่วงเย็นๆเนาะว่าการให้ร่มเงาของต้นนี้เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ถัดมาค่ะห้องนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของห้องนี้นะคะ คือห้องที่วิวดีที่สุดค่ะ ถามว่าดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอเดินเข้ามานะคะ อย่างที่เราเห็นว่าพอเราเปิดมาเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องที่ไม่ได้ถูกบังวิวโดยกล้วยพัดและจะเห็นทุ่งนาที่เขียวขจีและที่สำคัญค่ะ ถ้าดูดี ห้องนี้จะเป็นห้องที่เห็นวิวดอยสุเทพชัดที่สุดนะคะ และอย่างที่ทุกคนสังเกตเห็นนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยห้องนี้เนี่ยมีการตกแต่งโดยใช้โทนสีจะใช้โทนสีอ่อนละมุนละมุน โดยเน้นสีชมพูเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านคนเก่าค่ะ เขาตั้งใจออกแบบที่จะให้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของลูกสาวค่ะ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของหลังนี้นะคะ ซึ่งมีหลังเดียวในโครงการหมูกล้าการันตีแน่นอนคือเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นดีๆเนี่ย หนูขออนุญาตเปิดให้ดูเลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นคูเมืองหรือว่าเป็นท้องน้ำนะคะ ซึ่งถ้าเกิดในตามเชิงหลักของฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าด้านหลังด้านหลังบ้านมีภูเขาและมีตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นท้องมังกรนะคะ และรวมถึงทิศค่ะ ในตัวหน้าหน้าบ้านของบ้านหลังนี้นะคะ จะหันไปทางด้านทิศตะวันออก และหลังบ้านจะเป็นทิศตะวันตก ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งทุกอย่างองค์ประกอบที่รวมออกมาแล้วเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ฮวงจุ้ยดีมากๆค่ะ และหนูจะพาไปดูห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าค่ะ จุดเด่นของห้องนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนด้านหน้าคือพื้นที่ส่วนของระเบียงค่ะ เป็นระเบียงที่ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูของจริงเลยระเบียงนะคะ นี่ค่ะเป็นระเบียงที่ใหญ่มากๆและอีกหนึ่งข้อนะคะ คือเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทางด้านหน้าจะเป็นทิศตะวันออก จะทำให้ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องเดียวที่สามารถรับแสงยามเช้าได้ดีมากๆเลยค่ะ วิธีการตกแต่งของห้องนี้นะคะ จะใช้โทนสีเป็นสีโทนเหลืองน้ำตาลนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยตั้งใจที่จะ ให้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของลูกชายค่ะ และถึงส่วนสุดท้ายของตัวบ้านแล้วค่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดเรามองดีๆเนี่ยเราจะไม่เจอตัว control ไฟเลยนะคะแต่ว่าด้วยความละเอียดของเจ้าของบ้านนะคะเขาได้เอาตัว control นะคะไว้ด้านหลังภาพนี้ค่ะ ซึ่งต้องถือว่าเป็นความละเอียดมากๆเลยนะคะที่น้อยหลังมากๆนะคะที่จะมีความละเอียดมากถึงขนาดนี้ค่ะ และอีกส่วนต่ออีกหนึ่งส่วนต่อมานะคะส่วนนี้เนี่ยอย่างที่หมิวแจ้งว่าปกติแล้วเนี่ยรีโมทประตูหน้าบ้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวรีโมทคอนโทรลก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัว control ประตูเช่นกันนะคะกรณีที่เผื่อว่าเจ้าของบ้านอาจจะอยู่ภายในบ้านหรือว่าอาจจะไม่ได้สะดวกที่ออกจะออกไปด้านบ้านนะคะเราก็จะใช้วิธีการกดตรงนี้ได้ซึ่งเมื่อเรากดแล้วเนี่ยประตูก็จะปิดและเปิดอัตโนมัติเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เห็นทั้งหมดของตัวบ้านและตัวโครงการไปแล้วนะคะต้องบอกว่าทุกอย่างทุกชิ้นที่เราเห็นในบ้านหลังนี้ในคลิปนี้นะคะเจ้าของยินดียกให้ทั้งหมดค่ะย้ำนะคะว่ายกให้ทั้งหมดนะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างของบ้านหลังนี้ในคลิปนี้ณวันนี้นะคะยกให้ทั้งหมดค่ะ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่สำคัญมากๆต้องบอกเลยว่า บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านมือสองก็จริงแต่สภาพมือหนึ่งมากๆและที่สำคัญไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยซื้อไว้เป็นเพียงเหมือนกับบ้านพักตากอากาศแล้วไม่ได้เคยมีโอกาสที่จะได้มาอยู่เลยนะคะมากสุดมานอนแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองและที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเพิ่งทำการรีโนเวททำสีไปใหม่ด้วยนะคะและภายในอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะว่าสภาพบ้านไม่เสื่อมไม่โทรมเลยนะคะเพราะว่ามีการดูแลทำความสะอาดอย่างน้อยเนี่ยทุกๆหนึ่งเดือนค่ะแล้ววันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะกับโครงการ Richie Richland จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถติดต่อ inbox มาหาหมิวได้เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ